สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่ ฮอนด้า นัดพบบางใหญ่นะฮะสำนักงานใหญ่นะครับตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนี่เองนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว PCX หนึ่งหกศูนย์ นะครับที่เป็นตัวรหัส P นะครับก็คือตัวปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าเกิดว่าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยรหัสจะใช้เป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู หนึ่งห้าศูนย์ เอ็น แต่พอเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะใช้เป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู หนึ่งหกศูนย์ พี นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวเนี่ยสีแทบไม่ต่างกันเลยนะครับสีเหมือนกันทุกอย่างแต่ต่างกันที่รหัสถ้าจะดูว่ามีความแตกต่างกันยังไงเนี่ยต้องดูที่รหัสเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นรถของพี่นัทนะครับคือพี่อานัทนั่นเองนะฮะเมื่อวานนี้ได้มาทำสัญญานะครับก็เลยขออนุญาต พี่เขามาถ่ายหน่อยแล้วกันนะฮะก็สวยงาม นะฮะ สีขาวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าขับกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นสีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะออกสว่างนิดนึงนะครับมองเห็นได้ง่ายก็สวยครับ นะฮะอย่างที่บอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แทบไม่ได้ต่างกันต่างกันที่ นะครับต่างกันที่รหัสเท่านั้นเอง นะครับถ้าเกิดว่าจะมีความต่างจริงๆคือสีที่เพิ่มเติมดีกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำเงินก็จะออกโทนสว่างนะครับเป็นสีน้ำเงินแบบจ๋าเลยแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีดำที่เป็นดำเงานะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้คือจะเป็นตัวไฮบริดนะฮะ ตัว เอช อี วี นะครับจะใช้รหัสเดิมอยู่ก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ แต่ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งหกศูนย์ นั่นแหละนะครับก็สวยงามสองคันนี้ลูกค้านะฮะเดี๋ยวมารับนะครับก็เลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ทีนี้จะมาถ่ายให้ดูก็คือตัวนี้แหละนะครับสีขาวที่บอกว่ามันเป็นปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆแล้วจอดเทียบกับตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ไม่ได้ต่างกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยสีทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะต่างกันที่รหัสตามที่ผมแจ้งนะครับ ในส่วนของสีที่เพิ่มเติมตามที่ผมแจ้งคือจะมีสีน้ำเงินหรือสีดำที่เป็นตัวเงานะครับสีดำก็เป็นดำเงาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับพอเป็นสีดำปัจจุบันจะเป็นสีดำเงาสีจากสีน้ำเงินที่เป็นสีกลมกลายเป็นสีน้ำเงินที่แบบออกสว่างหน่อยนะครับก็ สวยงามสวยขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมเลยอันนี้ข้อแตกต่างของของสองสีนี้ถ้าสีขาวนี่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับส่วนของราคานะครับราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสน นะฮะมีทอน หนึ่งพัน นะครับราคานี้รวมจดทะเบียนพรบให้นะครับออกรถได้เลยอ่านะอันนี้คือตัว standard นะแล้วก็เป็นตัว เอ บี เอส เนี่ยราคาที่ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นสีเทากับสีสีแดงดำก็คือตัวนี้สีเทาเนี่ยนะครับใช้เวลาจองตอนนี้ขั้นต่ำประมาณหนึ่งเดือนนะฮะใช้เวลานานนิดนึงนะฮะคิวจองเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับก็คือตัวสีน้ำเงินดำนะครับตัวนี้ก็คิวยาวเหมือนกันนะอันนี้แจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ นะฮะก็ราคา หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย เงินสดเงินผ่อนเราขายหมดนะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำประกันออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะผ่อนได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับใครที่สนใจสามารถทักเพจร้านได้เลยนะครับลิงก์เพจผมปักไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะฮะหรือช่องค้นหา Facebook นะฮะนัดพบบางใหญ่คลับนะครับทัก inbox สอบถามแอดมินได้เลยเพราะว่านะครับมีแอดมินคอยตอบท่านอยู่แล้วสนใจรุ่นไหนแจ้งได้เลยถ้าเกิดว่าเป็นสีเทาช้านิดนึงนะฮะ อาจจะแบบเดือนถึงสองเดือนเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจากที่ดูคิวจองนี่ยาวจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวสีน้ำเงินสีดำนะครับพอมีรถนะครับที่เป็นตัว standard มีรถอยู่นะฮะสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านก็ได้ครับที่บางใหญ่นะฮะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับอยู่นนทบุรีปักหมุดมาได้เลยนะครับไม่ไกลไม่ไกลนี่ฮะจุดเด่นๆเลยถ้ามองไปด้านนี้จะเป็นห้างเวสเกตครับตรงข้ามมาด้านนี้เลย ครับหน้าตลาดบางใหญ่นี่เอ่ยนะครับอันนี้ก็เป็นรถพี่นัทนะครับคนอุบลสุดยอดแล้วเลย คนอีสานนี่กันครับ <laughs> ซาวแท็กนิดนึงฮะไอ้นัทเราอยู่คนอุบลครับอ่ามาเจอคนบ้านเดียวกันครับจัดไปเลยครับแต่ผมคนขอนแก่น <laughs> นะครับโอเคนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเจอเจอกันคนภาคอีสานกันทักทายกันได้ฮะ บอกกับลูกกับเมียกับปวดหัวละครับภาษาไทยนี่นะฮะ <laughs> บอกคนมาหนึ่งกันส่งอีสานหากันเลยครับไม่มีปัญหา นะครับพูดคุยกันเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ